สาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมวงจรระบบควบคุมราวตากผ้าอัตโนมัตินะฮะโดยใช้มอเตอร์ ดี ซี ตัวใหญ่นะครับที่จะมีนะครับเอาไว้สำหรับในการแบกน้ำหนักของตัวผ้าที่ตากไว้ในปริมาณมากได้นะฮะโดยใช้มอเตอร์สกูตเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ กระแส maximum อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม แอมป์ครับซึ่งมอเตอร์ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะต้องใช้ในส่วนของตัวบอร์ด drive เฉพาะนะครับไม่สามารถใช้บอร์ด drive หรือว่ารีเลย์ในการ drive มอเตอร์ทั่วไปได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเป็นรีเลย์อาจจะทำให้หน้าสัมผัสเกิดความเสียหายช็อตได้นั่นเองครับ ฉะนั้นเราจึงใช้บอร์ด drive ที่เป็นแบบ H-bridge นะที่มี output เป็น power MOSFET รับสัญญาณจากตัว Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหก เพื่อผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน Blink ได้ หรือทำงานแบบ Stand Alone โดยการตรวจจับน้ำฝนโดยใช้เซ็นเซอร์น้ำฝนได้นั่นเองครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้ไฟได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์จนถึง สามสิบหก โวลต์ครับ แต่ในที่ครับเราใช้ไฟเลี้ยง สิบสอง โวลต์จากตัว switching นะครับของตัว power ป้อนเข้าสู่ตัวบอร์ด drive ครับ แบ่งแรงดันให้กับตัว เจ็ดแปดศูนย์ห้า regulator อยู่ที่นะครับรับมา สิบสอง โวลต์ drop ลงมาหรือที่ประมาณ ห้า โวลต์เพื่อเลี้ยง node เอ็ม ซี ยู เป็นตัวเลี้ยงนะครับ และในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับในการตรวจจับน้ำฝนเราก็จะใช้ในส่วนของตัวแท่งอิเล็กโทรดลักษณะประมาณนี้นะเป็น สอง แท่งบวกลบครับ ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาโดนแท่งตัวนี้ก็จะทำให้ค่าความต้านทานลดลง ก็จะถูกส่งสัญญาณไปยังตัว node เอ็ม ซี ยู เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมกลับทางหมุนของตัวมอเตอร์นั่นเองครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็จะไปผูกกับตัวราวตากผ้า ติดตั้งที่ตัวราวตากผ้าและผูกกับตัวเฟืองทดและโซ่นะครับทำให้สามารถที่จะมีแรงดึงในผ้านะครับที่มีปริมาณเยอะและมีน้ำหนักมากได้นั่นเองครับ และสำหรับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่านะครับถึงจุด limit ของตัวราวตากผ้าแล้วหรือยังในที่นี้ครับเราใช้อินฟราเรดเซนเซอร์สองตัวครับ ก็จะมีอินฟราเรดเซนเซอร์ด้านเก็บผ้านะครับแล้วก็ด้านตากผ้าครับสามารถที่จะใช้ไขควงในการปรับค่าความไวขึ้นอยู่กับการติดตั้งของตัวเซ็นเซอร์กับตัวราวตากผ้านั่นเองครับโดยเราจะทำการติดตั้งระหว่าง ต้นทางกับปลายทางของราวตากผ้า ถ้าสมมุติว่าอยู่ในด้านเก็บผ้านะครับ ตัวผ้าของเราก็จะไปสัมผัสถูกตัวอินฟราเรดเซนเซอร์ด้านเก็บผ้านะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสัมผัสครับ เพียงแค่อยู่ห่างๆเพราะสัญญาณอินฟราเรดจากตัวเซนเซอร์จะไปกระทบกับพื้นผิวผ้าและสะท้อนกลับมานะครับ ตัวเซนเซอร์ก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัว node เอ็ม ซี ยู นะครับ ไปแจ้งว่านะครับตอนนี้ผ้าถึงจุด limit แล้วให้ทำการหยุดมอเตอร์โดยทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้นะครับตัวราวตากผ้าหรือว่าอุปกรณ์เฟืองทดต่างๆ เกิดความเสียหายนะครับในขณะที่ตัวมอเตอร์นั้นหมุนเกินเกลียวนั่นเองครับและในสำหรับส่วนของตัวเซนเซอร์ตากผ้านะครับในที่นี้ก็จะใช้อินฟราเรดเช่นเดียวกันนะครับติดไว้ที่ด้านตากผ้านะครับก็คือจุด limit ของมัน ถ้าเกิดผ้าเลื่อนไปยังนะครับตัวเซนเซอร์นะครับไปถึงตัวเซนเซอร์ limit นะครับก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนเองอัตโนมัติเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากการหมุนเกิน limit ของตัวมอเตอร์นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับเพียงในที่นี้ครับเราใช้ในส่วนของตัว power supply ขนาด สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แอมป์นะเนื่องจากว่าในขณะที่มอเตอร์มาสตาร์ทเนี่ยมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะถ้าเกิด switching เราจ่ายกระแสไม่พอเนี่ยมันจะทำให้ switching นั้นตัดดับไปได้ครับเพราะว่าเป็น protection ของมันฉะนั้นจึงต้องใช้ switching ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แอมป์ป้อนเข้าสู่นะครับสาย power ของตัวนะครับระบบควบคุมของเราครับและในส่วนของตัว Node เอ็ม ซี ยู ครับในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของตัว power นะครับแบบ ห้า โวลต์นะครับแยกอาจจะเป็นนะครับในส่วนตัว power bank ก็ได้อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบ micro C ยู เอส บี ขนาด ห้า โวลต์ก็ได้ใช้กระแสไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นะเพื่อให้สามารถที่จะทำการ connect เข้าสู่สัญญาณ Wi-Fi และทำการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Blink โดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็จะทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเราทั้งสองพร้อมกันนะครับก็คือส่วนของตัวนะครับเลี้ยงมอเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับและส่วนของตัวเลี้ยง Node เอ็ม ซี ยู ขนาด ห้า โวลต์ที่ป้อนเข้าสู่สาย ยู เอส บี Micro C นะครับของตัว Node เอ็ม ซี ยู ที่อยู่ด้านข้างของตัวกล่องควบคุมของเรานั่นเองครับรอสักครู่หนึ่งนะครับให้ตัว Node เอ็ม ซี ยู นั้นทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi แล้วสามารถที่จะพร้อมใช้งานได้ และสำหรับหน้าตาแอปพลิเคชันนะครับก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับก็จะมีปุ่ม Auto Manual ครับปุ่มเปิดปิดหรือว่าเก็บผ้าตากผ้านั่นเองครับในกรณีที่เราใช้แอปในการสั่งงานการเก็บผ้าและตากผ้าจะเข้าสู่โหมดนะครับ Manual โดยอัตโนมัตินั่นก็คือผู้ใช้งานสามารถจะทำการสั่งผ่านการกดผ่านแอปนะครับเป็นแบบ ควบคุมด้วยมือได้นั่นเองครับเดี๋ยวเราทำการทดสอบในการควบคุมด้วยมือก่อนนะครับ คลิกที่ปุ่มนะครับสามเหลี่ยมที่อยู่ทางด้านขวา บนนะครับของตัวแอปพลิเคชันครับในที่นี้ครับถ้าเกิดตัวแอปสามารถที่จะทำการ Connect เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ของเราได้เนี่ยก็จะไม่มีนะครับ Error ใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นครับลองกดปุ่มนะครับ ปิดก่อนนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะก็จะค่อยๆหมุนเนื่องจากว่าเราทำการเขียนโปรแกรมให้มีระบบ soft start แล้วก็ soft stop นะฮะเพื่อป้องกันแรงกระชากที่เกิดจากตัวมอเตอร์นั่นเองเนื่องจากว่ามอเตอร์นั้นเป็นมอเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากฉะนั้นแรงนะครับฉุดแล้วก็แรง stop เนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะฉะนั้นจึงต้องมีการเขียนโปรแกรมให้สามารถที่จะค่อยๆหยุดแล้วก็ค่อยๆ start ได้นั่นเองเพื่อป้องกันความเสียหายของตัวบอร์ดไดรฟ์และอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์และระบบเฟืองโซ่ต่างๆนั่นเองครับในขณะที่มอเตอร์ของเราหมุนไปทางด้านเก็บผ้านะครับถ้าสมมุติว่าผ้าของเรานั้นไปถูกตัวเซ็นเซอร์นะครับด้านเก็บ อ่าก็คือด้านนี้นะครับ เพียงแค่แป๊บเดียวมอเตอร์ก็จะค่อยๆหยุดหมุนนะครับในขณะเดียวกันครับก็เกิดว่าเรากดปุ่มเปิดหรือว่า ตากผ้านะครับ มอเตอร์ของเราก็จะหมุนไปทางอีกด้านหนึ่งนั่นเองจนกว่าผ้าของเรานั้นจะไปถูกตัว limit sensor เพื่อแจ้งให้รู้ว่าตอนนี้นะครับตัวผ้าของเรานั้นถึงจุด limit แล้ว มอเตอร์ของเราก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเองหรือจะตากผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกดปุ่มแล้วนะครับ ไปถูก limit sensor มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนเองนะครับ หรือเก็บผ้านะครับ ไปถูก limit sensor มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัติสำหรับการถูก limit limit switch sensor ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องถูกตลอดก็ได้เพียงแค่สัมผัสเพียงแค่ครั้งเดียวมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนเองอัตโนมัติทำให้ไม่ต้องนะครับติดตั้งเซ็นเซอร์ค้างไว้ในที่ใดที่หนึ่งนั่นเองครับและในส่วนของตัวโหมด auto ครับหลังจากที่เราใช้โหมด manual ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ปรับจาก manual เป็น auto ปุ่มนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดเครื่องใหม่ครั้งแรกตัวเครื่องของเรานั้นก็จะเข้าสู่โหมด auto โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ในที่นี้ครับเราใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอมันหมาดครับแปะไปที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับ อ่ามอเตอร์ของเราก็จะหมุนไปทางด้านเก็บผ้าเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าเปียกจนถึงนะครับ สัมผัสกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ อ่ามอเตอร์เองก็จะหยุดหมุนนะครับ และถ้าเกิดนะครับฝนหยุดตกและตัวเซ็นเซอร์แห้งนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านตากผ้า จนกว่าผ้าของเรานั้นจะเลื่อนไปถูก limit ด้านตากผ้า ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นั้นหยุดหมุนเองอัตโนมัตินั่นเองครับสำหรับระบบตัวนี้ก็จะมีความพิเศษต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับที่เคยผลิตมานั่นก็คือว่ามีระบบ Start Stop สำหรับตัวมอเตอร์ตัวใหญ่เพื่อป้องกันไม่ให้แรงเฉื่อยในการเลื่อนผ้านะครับหรือว่าเก็บผ้าและตากผ้านั้นเกิดความเสียหายให้กับตัวอุปกรณ์ รวมถึงระบบบอร์ดไดรฟ์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และเป็นการ save อุปกรณ์ให้สามารถที่จะใช้งานได้นานขึ้นนั่นเองครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบควบคุมเครื่องนะครับ ควบคุมราวตากผ้าอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชัน Blink และนะครับระบบระบบ auto ในการเก็บผ้า เมื่อฝนตกเองอัตโนมัติ โดยใช้มอเตอร์ ดี ซี เกียร์ขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ